ขับรถแป๊บเดียวถึงแล้วสนามไทรอยุธยา สนามใหม่มากๆ
เอ๊ะผมลืมหมดเลย
ไหวไหมอ่ะ
เอาเลย
สักหน่อยไหม
ยังไม่มาไปเอาเลยยังไม่มาแล้วไปเอาเลย
โอ้วิ่งขึ้นมาบนนี้นี่โอ้โหเอาไปไหนแล้วอะ
ลุงอั๋นช่วยนวดจุดทำลายวงเทพสายฟ้าผมหน่อย
ไม่ต้องไปทำลายหรอกธรรมดามันก็แย่อยู่แล้ว
หน่อยครับ
ยี่สิบนะหลุมหนึ่ง
จัดไป
วันหลังเชิญมากินกาแฟหน่อยพี่
โอ้ยยินดีเลยอยากลองอยู่
เคยมาเล่นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เดือน เก้า ปีที่แล้ว ผมว่าครั้งนั้นออก เก้าสิบหก สี่สิบสี่ ห้าสิบสอง ตีไปได้ยังไงก็ไม่รู้
โอ้มาเล่น สามสี่ ทีแล้วครับ ที่นี่ดีมากเลยครับสนามสวยมากแปดสิบกลางๆครับแปดสิบนิด
ๆอันนี้คือวิวจากคลับเฮาส์
สนามนี้ตกทรายไม่ได้นะครับดูนะมันเป็น pot bunker หมดเลยดูดิ
อ๋อ
ตกไปนี่ขึ้นยากเลย
สวัสดีค่ะสนามไทรยินดีต้อนรับค่ะ
ค่ะ ตะโกนดังด้วย
สนามไทรได้พาหลุมหนึ่งไว้
ผมก็พานะครับลุงเอก double
ลุงเอก double ลุงจ้อนลุงม่อนพาเย้ กลับบ้านได้
โอ้ยเป็นอะไรวะตีออกขวาตลอด
เล็งขวาได้ขวา วันนี้ตีตรงครับ ใกล้มากวันนี้ตีตรงครับ
สวย
ยัง รอเข้ามา หนักแน่นปลอดภัย
หลุมนี้ไม่ค่อยดีครับ โอ้โหร้ายว่ะ
สนุกนะสนุก
หยุด อย่าเพิ่งหยุดไปก่อน
ดูดี
ลุงเอกพัดแรก
เอาแล้ว
เอาแล้วลุงเอกฉี่เฉียวหัว โอ้โหแรงไปหน่อยครับ
โอ้โห
เสียใจครับ
ไปก่อนกูใช่ไหม
โบกี้เลยครับ
พัดเดียว มอนสองพัดเอาสามพัด นั่น
นั่นที่เดียวกูเลย
นี่สามพัดเลย
ระยะร้อยหกสิบเอ็ด บวกหนึ่งองศาครับ เราจะใช้เหล็กเจ็ด เหล็กเจ็ด
โอ้
นี่ครับพลังของมิวล่า
ต่อเข้ามาแล้วครับ
ไป
นี่
นั่น
พื้นเต็มเต็ม
โอ้ยหลุมสี่ทีออฟหลุดขวาบานเลย ร้อยหกสิบหลาลงซ้าย ตรงหลังนั้นเหล็กเจ็ดแล้วกันครับชัวร์กว่า เข้าซ้ายไหม
ระยะประมาณยี่สิบหลาครับ ทับไส้เดือนไหม โอ้ยได้ลุ้นสามพัดอีกแล้ว
มันจะมาตับตรงนี้พอดี
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว In the hole สามพัด งอนแล้วครับสามพัดสามพัดไปกี่หลุมแล้วครับ
คุณถ่ายยังเนี่ยคุณหรือคุณจะเปิด
ถ่าย ถ่ายอยู่
เก็บกล้องไม่เล่นแล้วไม่ถ่ายแล้ว เลิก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 กูจะตั้งใจเล่นแล้ว
ลุงม่อนหนึ่งพัดสองหลุมสามพัดอีกสองหลุม
รวยรวย ข้าวกลางวันฟรีอีกแล้ว
ตีไม่ดีก็เปลี่ยนลูกแดงมาช่วย
คือไม่มีสีสดไปกว่านี้แล้ว
สามออนสามพัดครับ
เอ้
ซูโม่
เอาแล้ว
โอ้โหลืมตบมือขวาลุงอันโด่งไปนิดนึง
ข้ามไปแล้ว โอเค ไปแล้วไม่ดีแล้ว
อ่ะตามมาตามมา
โอ้โห ตรงเป๊ะเลย เล็งบ่อทรายซ้ายไปลงบ่อทรายขวา
เป็นใจกลาง
ค่ะเป็นสายกลาง
อุ้ยโดนไม่ดี
อ่า ตามสั่งเลยครับ สั่งซ้ายไปขวา
ตีสิบสิบห้าหยอดเข้าธง เนี่ยไปซ้ายเกิน
ไปแล้ว มีชิ่งมีชิ่งห้าออนนะครับ พัดโบกี้อย่างไกลเลยครับ
โอเค อุ้ยลุ้นลุ้นลุ้น
เฮ้ย
ลุ้นตกม้า
เรียบร้อย
ยับ
เป็นไงครับ เป็นไงครับ
หนึ่งพัด
หก
หกหนึ่งพัด
โอ้ย นิดเดียว
ลุงเอกสิบเจ็ด point ลุงอั๋นตามมาติดติดสิบเจ็ด point ครับ ลุงม่อนยี่สิบ point ผู้ชนะเลิศลุงจ้อนยี่สิบสาม point
เย้ เศร้ามากเศร้ามาก
อันตกมา
ลุงจอนยี่สิบสาม point ลุงจอนไม่ตกมาครับ แต่ว่าตก point ยี่สิบสาม point ก็เป็นเงินประมาณสองล้านกว่าบาท ฝากไว้ก่อนสนามไทร เดี๋ยวต้องกลับมาแก้มือตอนนี้รู้แล้วว่าสนามเป็นยังไง สนามเขายาวมาก กรีนยากมาก แต่แคดดี้บริการดีครับ สนามไทรไม่ผิดหวังครับ คุณวรมนวันหลังชวนผมอีกนะครับ ชอบมาก
ไทรกอล์ฟคลับขอบคุณค่ะ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ
いらっしゃいませ
ขนมจีบซาลาเปาไหมคะ
いらっしゃいませ
เจอกัน